ฮะ ดีขึ้นแล้วบ่ อืม
เขามองเดินไม่ได้
อืม
อันนี้กำลัง
เป็นไรล่ะล้มล้มเหรอหรือว่าไงพลิกขาพลิกขา
ใช่ค่ะ ถ้าใส่พริกไทย
อืม โทรไปหาก็ว่า เห็นไม่เป็นอะไรมากก็เลยไม่ไปเยี่ยม
ไปเลี้ยงวัว เก็บหิน
ไปทางด้าน นอนก็ จะสำราญโอ้นะ ท้องป่อง ให้สงสาร ป่องเลือด เลือดออกตรงจมูกบ้างตรงนี้บ้าง โอ้ พูดพูดนี่ก็ฟังยากเลยนะ ไปจับดูท้อง ไม่ลง เป็นไงเออสบายดีไหม พออยู่ได้หลวงปู่ เสียงก็นี่ ลูกปากก็จะเป็นเหมือนกับเลือดออกมา เออไปกินยายาต้ม ยาต้มไปหลายหม้อนะ คงจะแสลงหรือไงไม่ทราบนะ ก็ก็ยาต้มนี้มันหายโรคมะเร็งมันหายว่างั้น เออพอวันนี้ก็ยาต้มเป็นเหตุคิดว่านะ เลือดเลือดมันคั่งขึ้นมาบนสมอง ก็ ฟังฟังดูอยู่นะ สงสารก็สู้ทุกข์สู้ยากร่วมกันไม่ใช่ว่าน้อยๆปีนะ อืม ยังมีผู้เอา อันนี้เราไปออกอยู่เลยฮะ อืม แต่คิดว่าจะด่าเราทั้งหมดไม่ใช่ ฮะ <laughs> อืม เยอะจะด่าเราทั้งหมดเลย <laughs> เออยังมีผู้เข้าใจธรรมะอยู่นะ อืม <coughs> นี่จาก ยี่สิบกุมภาพันธ์สอง ศูนย์สองห้าเผยแพร่แล้วว่างั้น ชื่อช่องวิเชียรทองหล่อ นสองท สิบหกนาทีที่ผ่านมา พระดีจะไปหาที่ไหน งงหลวงปู่น้อยยานวโรวัดป่าห้วยรินจังหวัดขอนแก่นยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด อันนี้พ่อก็ไม่ทราบนะว่า ลูกเขาตั้งชื่อแล้วก็ออกไปอะไรพ่อก็ไม่ทราบนะเพราะพ่อไม่ได้สนใจกับโทรศัพท์โทรแคป และทุกวันนี้ไม่อยากได้ยินได้ฟังนะ คำคอมเมนต์ขี้เกียจฟังนะเพราะมันมันไม่มีประโยชน์เนี่ย <laughs> ก็เราถูกต้องแล้วตามธรรมวินัยนี่มันจะไปยุ่งกับใครทำไม ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ อ่า เราจะไปว่าคนนั้นไปว่าคนนี้ เราก็ไม่ได้ไปว่าขนาดนั้นเราติเตียนตามธรรมตามวินัยเพื่อส่วนรวมแค่นั้นเอง แล้วจะนิ่งดูได้เมื่อเห็น ศาสนาเสื่อมไปเลยลูก เราเป็นแสงดาวสักดวงเล็กๆก็ยังดี ดีกว่าที่จะไม่มีแสงดาวเลยในท้องฟ้า มันมืดบอดอยู่อย่างนั้นมืดมดบอดอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ได้ การที่จะแสวงหาคนดีพระดีมันก็หายากนะลูกนะ แต่หาพระดังนี่หาง่าย หาพระดีนี่จะหาที่ไหน ก็หาตามธรรมตามวินัยนะพอเอาธรรมวินัยออกเขาก็ว่าเราอีกว่าด่าหมู่อีกว่าด่าพวกอีกนั่น มันด้วยเหตุอะไรอ่ะ ก็เรียนกันทุกคนนะลูกนะ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ ก็เรียนกันทุกคน แล้วจะว่าไงอ่ะ พระอานนท์กราบทูลพระพุทธเจ้า เมื่อสงฆ์แตกแยกกันจะเข้าข้างฝ่ายใดพระเจ้าค่ะนะ อานนท์พึงเข้าข้างผู้ทรงธรรมทรงวินัย จะเอาอะไรมาค้านกัน เราจะเราเราจะไปเข้ากับข้างพวกเปรตพวกผีไปงั้นเหรอ ศาสนาไม่ได้สอนอย่างนั้น เข้าใจอย่างลูก ศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีให้ละให้วาง ไม่ใช่สอนให้ยึดมั่นถือมั่น เพื่อต้องการความยิ่งใหญ่เพราะความยิ่งใหญ่ดัง ขอให้ทำขอให้วินัยนั้นเลิศประเสริฐขอให้พระพุทธเจ้านั้นเด่นดังคือธรรมคือวินัย เราเป็นผู้ช่วยพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นช่วยเป็นผู้ช่วยศาสนาหรือเป็นผู้ช่วยพระพุทธเจ้า เหมือนในสมัยที่ พระพุทธเจ้าออกประกาศพระศาสนาใหม่ๆนั่นเดี๋ยวดูจะว่าไง ก็ต้องช่วยกันเนี่ยพระเยอะๆก็ต้องช่วยกัน ให้ไปคนละทิศละทาง ห้ามไปสองรูปให้ไปรูปเดียว นั่นให้แสดงธรรมสะอาดบริสุทธิ์เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด ก็ไม่ได้บอกว่าให้ไปเพื่อเอาลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอนี่ลูกลูกก็เข้าใจอยู่นี่ มันเรียนกันทุกคนแต่เมื่อเรียนมากเกินไปมันก็เลยไม่มีความเคารพนะ เมื่อลาภสักการะเข้ามาเกยก็เป็นอย่างนั้นแหละ พอเราพูดพูดปั๊บเออเขาก็ว่าเราด่าหมู่ด่าพวกอีกทั้งที่เราไม่คิดอย่างนั้น เราสงสารนี่ว่าตุติกาที่ตกนรกหมกไหมนะ หรือพระที่ตกนรกหมกไหมก็ไม่รู้ คิดว่าเป็นถูก คิดว่ามันวะละวางได้ ไม่ใช่ ละวางได้ต้องละวางได้ตามธรรมตามวินัยไม่ใช่ละวางได้ตามความคิดของตัวเองนะลูกนะต้องเข้าใจด้วยถ้าหลวงปู่ไม่ไม่ไปเห็นนรกเห็นสวรรค์ตั้งแต่ที่หลวงปู่ครองฆราวาสโน่นหลวงปู่ก็ไม่ลงเหมือนกันนะ เห็นแต่ในตำราเห็นแต่ในตำราเราก็คิดว่ามันอยู่ในตำรามันไม่ใช่นะลูกนะ นั่น สิ่งที่ใช่ เป็นของจริงมีอยู่ ขอให้ลูกหลานที่ใช้ ชื่อช่องว่าวิเชียรทองหล่อเข้าใจด้วยนะลูกนะ หลวงปู่หลวงตาลูกนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อความเด่นความดังนะลูกนะ ออกมาเพื่อต้องการแสวงหาพระดีหมู่คณะดีอุบาสิกาดีเท่านั้นหนึ่งในแสนหนึ่งในแสนนั่น พูดค่อยพูดได้ฟังบ่อยครั้งนะลูกนะ แล้วก็จะว่าใครจะด่าใครจะอะไรนี่พ่อก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะลูกนะพ่อถือว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาล แม้แต่พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ พระเทวทัตก็ยังบ้าบอคอแตกอยู่ คณะสงฆ์ก็ยังแตกแยกสามัคคีกันอยู่เหมือนภิกษุโกสัมพีอย่างนั้น เหมือนภิกษุที่หลงผิดตามพระเทวทัตอย่างนั้น มันก็มีนี่ลูก ยุคไหนสมัยไหนก็มีนี่ เราจะนั่งนิ่งดูดายให้เขาฆ่าพ่อเราอย่างนั้นเลย หลวงปู่ต้องการหาคนดีพระดีหนึ่งในแสนนั่นนะ ถึงจะน้อยนิดเพียงแสงดาวสักเล็กสักดวงดีกว่าที่จะทำให้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามืดสนิท นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ อย่างให้หลวงปู่ว่าไปดูด่าว่าเก่าคนนี้หลวงปู่ก็พูดเสมอว่าหลวงปู่ไม่เคยด่าใคร เนี่ย แต่เมื่อ อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องตำหนิกันตามธรรมตามวินัย ผู้ถูกตำหนิถ้าเป็นพระดีพระแท้ย่อมที่จะเข้าใจปรับเนื้อปรับตัวแบบปุ๊บปั๊บเข้าร่วมกันเลย ไม่มีทิฏฐิมานะนะลูกนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ อันนี้เป็นไปเหมือนที่เราคิดไหมล่ะ นั่นเมื่อสงฆ์แตกแยกกันจะเข้าข้างฝ่ายใดพระเจ้าข้า อานนท์พึงเข้าข้างผู้ทรงธรรมทรงวินัย ก็ลองพิจารณาดูสิ อย่างนั้นก็เผาทิ้งที่ไม่ต้องมาสอนกันที่ สอนเรื่องว่าข้าประเสริฐข้าเลิศข้าเป็นผู้เด่นผู้ดังข้าอืมเป็นผู้วิเศษวิโสอย่างนั้นเลย อย่างนั้นก็ไม่ต้องเอามาสอนกันพระไตรปิฎกอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาบวชตามพระไตรปิฎก ก็เผาทิ้ง แล้วก็บวชเอง สร้างพระไตรปิฎกขึ้นมาเองที่ลูกนะทำลายหลักธรรมหลักวินัยไปเลยที่ ก็ตั้งเป็นศาสดาเองศาสนาเองเป็นลัทธิเป็นเจ้าลัทธิเองที่หรือลูกว่าไง พอเราพูดขึ้นก็ว่าเราว่าหมู่ว่าพวกไอ้เราพูดเพื่อความสามัคคีเท่านั้น เราไม่อยากเห็นพระดังเราเห็นพระเราอยากเห็นพระดีไง ก็ดังกี่ลูกเห็นกันทั่วโลกดินแดงเป็นอย่างนั้น ถ้าเราไม่เข้ามาขวางบ้างมันก็จะเป็นอย่างนั้นพระมีลูกมีเมีย พระเล่นหุ้น นั่น พระเล่นโทรศัพท์แทรกหาสาว สารพัดที่เป็นพระเล่นบ้องปืนบ้องไฟอ้าวสารพัดละที่จะไปแล้ว เห็นเนี่ยตามเต็มโลกเต็มสงสาร คนก็ไม่ทราบเขาก็อยากได้บุญได้กุศลเขาว่าเป็นพระดังแต่เขาไม่ทราบว่าดีแบบไหนดังแบบไหนเขาแยกไม่ออก ดังเรื่องเครื่องรางของขลังเออรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็วิ่งกันไปบูชาบูชากันไปก็เห็นกองคนเดินมือทึกอยู่งั้นทำอะไรได้ไหมล่ะ เครื่องรางของขลังก็วางอยู่งั้น ไม่ทำให้คนดี ไม่ทำให้คนชั่วกลายเป็นคนดีได้ และไม่ทำให้คนดีกลายเป็นคนชั่วได้เพราะสัตว์โลกอยู่ตามกรรม พระเจ้าไม่มีไม่มีคำบัญญัติว่าเครื่องรางของขลังจะสามารถทำให้คนชั่วกลายเป็นคนดีได้ และทำให้คนดีกลายเป็นคนชั่วได้ไม่มีคำบัญญัตินี่ หรือจะเอายังไงอ่ะ ถ้าเราไม่เคารพพระพุทธเจ้าบวชมาทำไม พ่อก็จะถามลูกที่ใช้ชื่อช่องว่าวิเชียรทองหล่อนี่ ถ้าเราไม่รวมกัน เป็นปึกแผ่นแน่นหนามิแต่จมครับจมนะลูกนะ กึ่งพุทธกาลเลยนะลูกนะ พวกเราเป็นแสงดาวเล็กๆก็ยังดี พอที่จะมองบนท้องฟ้ามีแสงดาวบ้างไม่ให้ท้องฟ้ามืดสนิท ก็ยังดีนะ จะไม่เขาด่าจะไม่เขาว่าเอาเรื่องของใครเรื่องของมันนี่เรื่องของเราอะ เราทำดีแล้วเราจะไปเกรงกลัวใครล่ะลูก เขาทำชั่วเขาก็ยังไม่กลัว เขายังไม่มีความรู้สึกในคิดจะบอกว่านี่ข้าพเจ้ามีความละอายที่จะทำชั่วเขาไม่ได้คิดนะลูกนะ เขาคิดอย่างเดียวว่านี่ลาภสักการะต้องเกิดแก่ข้าพเจ้า คนต้องมาศรัทธาข้าพเจ้าข้าพเจ้าต้องเป็นพระที่เด่นดัง เป็นพระที่คนรู้จักมากในโลกโซเชียลว่ากันไป แต่หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่มีนะลูกสิบปีพ่ออยู่ป่านะลูกนะ พอมีคิดที่จะมาอย่างนี้ นี่วิบากกรรมจริงๆนะนี่ฝืนอดฝืนทนเรานะ สิบปีพ่ออยู่ป่าเพราะเพื่ออะไรเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อผล หลวงปู่หลวงตารูปนี้ต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้น ถ้าไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ได้เป็นฆราวาสก็ยังไม่ลงใจ ถ้าจิตไม่รวมใหญ่ตั้งใจเป็นฆราวาส ก็ไม่มีหลักของใจ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยเห็นไหมหลักของใจเกิดนั่น เมื่อจิตมันรวมใหญ่เพิ่มลงเท่านั้นแหละ สามแดงโลกธาตุที่ไหลรวมกันตูมระเบิดตูมนี่นะ เห็นไหมล่ะ จากจิต ที่เป็นปุถุชนผู้ที่หนาด้วยกิเลสเปรตผีมันก็พลิกสัญญาปั๊บเลยนั่น เชื่อเลยลงแล้วลงแบบนี้ ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าลงแบบเปรตแบบผีลงในการศึกษาเฉยๆลงในการดูมันเห็นนี่มันเห็นที่ใจนี่มันสำเร็จที่ใจตรงนั้นนะ จะบอกว่าเราพระอาจารย์เจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์อย่างนั้นก็กราบเขาเข้ามาทุกรูปด้วย ถ้าเราไม่ช่วยกันร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันแล้วศาสนาจะอยู่ยังไงล่ะ พวกเราไม่เคารพพระเจ้าเหรอ พ่อเรานี่ทุกข์ยากลำบากขนาดไหนล่ะ หืมลูกนี้จะเอาอะไรล่ะ ไม่พอหรือไงมันล้นพุงแล้ว พ่อเราตกทุกข์ได้ยากทุกข์กรรมลำบากบางวันบิณฑบาตไม่ได้ฉัน ถูกศาสนาอื่นสุดลัทธิอื่นหาเรื่องหาราวตลอดจนต้องแสดงยมกปฏิหาร คณะสงฆ์ต้องแตกแยกสามัคคีกันพระองค์ต้องหนีเข้าป่าเข้าเขานั่น ด้วยความเบื่อหน่าย แล้วจะเอายังไงอีกก็ลูก พ่อพูดขึ้นนี่พ่อพูดตามธรรมตามวินัยนะขอให้ต้องวิเชียรทองหล่อลูกเข้าใจด้วย จะให้พ่ออยากเด่นอยากดังไม่มี พ่ออยากเห็นพระดีคนดีตามธรรมตามวินัยเท่านั้น เพราะไม่อยากเห็นกับความยุ่งเหยิงวุ่นวายเกิดขึ้นต่างฝ่ายต่างมีทิฏฐิมานะทะเลาะเบาะแว้งกัน ลูกคงเข้าใจนะลูกนะพ่อไม่เคยทะเลาะทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะลูกนะ ลูกก็เห็นนี่ตามโลกโซเชียลตามอะไรพ่อไม่ได้ใช้โทรศัพท์ พ่อไม่ได้สนใจกับสิ่งนี้ ลูกก็ไม่ดูบ้างหรือบางทีก็ เห็นบ้างไอ้ตัวนั้นมันก็ดูแต่มันน่าเกลียดไปนั่น ในบางครั้งมันเกิน ถ้าเราไม่ออกมาพูดบ้าง ชาวพุทธทั่วโลกก็จะเห็นเป็นอันหนึ่งเดียวกันว่าพระแบบนี้ถูกต้อง พ่อเคยพูดหลายครั้งนะลูกนะ พระองค์รอสี่ดูที่ ท่านสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวมขนาดไหนก่อนที่จะรื้อฟื้นหลักธรรมหลักวินัยขึ้นมานี่ นี่ในสมัยประเทศไทยเรานี่ และเลยไปในสมัยหลังพุทธปรินิพพานร้อยปีให้หลัง พระเจ้าเถระกับพระเรวัตเถระดูที่รวบรวมพระอรหันต์ได้เพียงเจ็ดร้อยรูป พระอปีเท่าไหร่ละหมื่นรูป เห็นไหมล่ะลูกนะไอ้พวกเรานี่ทำไมจึงไม่รวมกันในประเทศไทยก็พระไม่เยอะขนาดนั้นนี่นะประเทศก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ลูก พระก็ไม่กี่แสนรูปนี่ จะทำคุณงามความดีเทิดทูนพระพุทธเจ้าไม่ได้เหรอ ทำไมจะต้องแยกแยกสามัคคีกันด้วย เวลามีผู้ตำหนิติเตียนตามทางตามวินัยก็สมควรที่จะรับ บกมาดูหัวใจของตัวเองที่ว่าเป็นยังไงเป็นยังไงไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอกันนั่น หรือว่า คนดี แทบจะหนีเข้าป่าหรือหรือหรือว่าไงคนดีหนีเข้าป่าผีป่าเข้าเมืองนั่นเลย ถ้าเราไม่ใช่ว่าจะหนีหลบหลีกหนีนี่เข้าป่าดิลูก แล้วก็สู้จนถึงวันสุดท้ายนั่นจนที่วันเราสิ้นลมนั่น ไม่งั้นคนก็ไม่รู้ คนก็จะคิดว่านี่ถูกต้องพระอย่างนี้ถูกต้องพระที่แหล่ที่เสียงถูกต้องพระเล่นบั้งไฟถูกต้อง พระมีลาภสักการะมากเด่น ลาภสักการะมากเด่นดังถูกต้อง เห็นไหมล่ะ พระมีลูกมีเมียถูกต้อง พระเล่นหุ้นจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมเล่นหุ้นเล่นอะไรถูกต้อง ทุกเจ้างั้นเหรอ เราจะไม่ไปขวางบ้างเหรอ ก็พูดให้ฟังเมื่อกี้ถึงจะมีแสงดาวสักดวง ระยิบระยับสักดวงหนึ่งก็ยังดีนะลูกนะ ให้เขามองขึ้นขึ้นไปท้องฟ้าว่าเออมีแสงดาวสักดวงก็ยังดีนั้นแสงสว่างของธรรมกึ่งพุทธกาลไม่อับสูญไปไหนหรอกลูกไม่ดับสูญไปไหน แต่ใดที่หลวงปู่หลวงตาลูกนี้ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ยอมให้คนด่ายอมให้ชาวพุทธด่ายอมให้หมู่คณะด่าครูบาอาจารย์ด่า แต่เราไม่เคยด่าใคร หมู่คณะจะตำหนิติเตียนว่าเราด่าหมู่คณะอย่างนั้นอย่างนี้อันเป็นความคิดที่ผิดแล้วเป็นทิฏฐิมานะของพวกเธอ หลวงปู่หลวงตาลูกนี้ไม่เคยด่าใคร อยากเห็นนี่ศาสนาเรานี่เจริญรุ่งเรืองด้วยหลักพระวินัยของพระที่สมบูรณ์บริสุทธิ์สง่างามที่สุด ไปไหนมาไหนก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกราบที่ไหนก็เป็นธรรมวินัยอันเดียวกันเป๊ะๆอยู่กรุงเทพก็ตามอยู่ภาคเหนือก็ตามภาคใต้ก็ตาม ภาคอีสานก็ตาม นั่นไม่ต้องวิ่งวุ่นไปหาพระรูปนั้นรูปนี้ นั่นน่ะกราบที่บ้านของบ้านของตัวเองก็เป็นหนึ่งเดียวกันเป๊ะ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 สว่างสวัย ด้วยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ผมก็อยากเห็นอย่างนี้ลูกนะ ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอที่จะไปกำหนิตีเตียนด่าหมู่คณะคนนั้นคนนี้พูดเพื่อยัง หลักธรรมหลักวินัยให้คงอยู่แค่นั้นเอง แต่หลวงปู่ไม่พูดก็จะกล้าพูดหรอ ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะที่ชื่อช่อง ยูทูบ ว่าวิเชียรทองหล่อนี่นะ พอไม่อยากเห็นพระทะเลาะเบาะแว้งกัน พอไม่เคยทะเลาะกับใครนะลูกนะ ไม่มีที่จะบอกว่านี่ทะเลาะกับคนนั้นทะเลาะกับคนนี้เพราะไม่เคยมีนะ ตอนนี้เป็นฆราวาสโน่น พ่อเพราะว่าพ่อเป็นผู้ดีพอนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าพ่อนี่เป็นเปรตเป็นผีจะไปด่าคนนั้นด่าคนนี้เราไม่มีมีสมัยก่อนนี้เวลาที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกันเราก็เดินหนีแค่นั้นเอง จนกว่าที่โน่นจนเราได้ได้เจอครูบาอาจารย์เริ่มปฏิบัติธรรม ตอนนี้เริ่มแล้ว เริ่มเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ ในก่อนที่จะเข้าบรรพชาครั้งแรก เพราะดังที่ ลูกถ้าลูกฟังตลอดลูกก็คงได้ยินนั่น เราบวชไม่ถึงยี่สิบปี คงจะเป็นวิบากกรรมตอนนั้นแหละ เราก็เลยป่วย พอสึกขาลาเพศมาเราก็เตรียมสิ่งของไว้บวชอีกอยู่ นั่นในเรื่องของเรื่อง จนถึงการเวลาที่สมควรเราจึงออกบรรพชาใหม่ ในตอนนี้รู้แล้วนี่เรื่องมรรคเรื่องผลสมัยก่อนมันมันยังไม่รู้ รู้แต่เรื่องนินรกเรื่องสวรรค์มันกลัวของมันอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่รู้นะว่า นรกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงแต่แต่กลัวนรกอยากไปสวรรค์ ก็แค่นั้นไม่อยากตกนรกหมกไหมกลัวนรก ทั้งที่ไม่เคยรู้ทั้งที่ไม่เคยเห็น จนภาวนาไปภาวนาไปปฏิบัติไปปฏิบัติไปจิตมันเริ่มที่จะเข้ารู้สอดรู้สอดเห็นเริ่มที่จะเชื่อบ้างแต่ไม่ถึงใจ นั่น ทำไมยังไม่ถึงใจเพราะหลักของใจไม่เกิดในการภาวนาจิตยังไม่ได้รวมใหญ่ ถ้าจิตไม่รวมใหญ่แล้วโอ้ยตอนนี้หลักของใจเกิดนี่ สามแดนโลกธาตุนี่จะเป็นพวกเปรตพวกผีพวกมารมาหาเลือกหาเราที่จะให้เลิกนับถือพระพุทธเจ้าไม่มีทาง นั่นในลูกนั่นหรือว่าจิตมันรวมใหญ่รวมใหญ่หลักของใจเกิดเป็นปึกเป็นแน่หนาเป็นอย่างนั้น หลวงปู่หลวงตารูปนี้เป็นแต่ฆราวาสนู่น เอาจริงเอาจังนี่เพราะเป็นคนจริงนี่ไม่ใช่ว่าไปมาจากเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ก็กราบขอขมาตลอดท่านจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายของพวกนั้นนะ จะบอกว่าเรานี่ดูด่าว่าเก่าคนนั้นคนนี้เอานี่คือนิสัยธรรมไง สลับเป็นสลับตายมาในป่านี่เขาสิบปีนี่ป่าช้างดงเสือดงงูดงผีก็ ปฏิบัติแบบชนิดที่บอกว่าเอาชีวิตแรกเป็นพุทธบูชา เอาชีวิตนี้ เป็นประทีปเป็นมาลาบูชาพระพุทธเจ้า ไม่ได้มีตัวบอกว่าเอาดอกไม้นั่นเอาดอกไม้นี้ข้างนอก และเอาสิ่งของต่างๆที่เป็นอามิสบูชาภายนอกไปบูชาพระพุทธเจ้า นี่ชีวิตทั้งชีวิตเลยบูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลา หากไม่สามารถทรงมรรคทรงผล ก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ เห็นไหมล่ะคือหากไม่ทรงมรรคทรงผลในปัจจุบันก็จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ จะเกิดในโน่นโลกเทวดาโน่น พอนานแล้วกิเลสที่นั่นที่นั่นเบื่อก็อย่างนี้แหละ หาพระดีที่ไหนล่ะลูก ฮะ ลูกจะหาพระดีที่ไหนล่ะที่ศีลบริสุทธิ์ผุดผ่อง ที่จะไปแสดงอาบัติร่วมกันแล้วสะอาดบริสุทธิ์หมดจด เขาก็จะถามลูกนั่น พอพูดกันเขาก็ด่าเราอีก ไปว่าแต่คนนั้นคนนี้ตัวเองดีก็ดีไปที่ก็ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ศาสนานี้ไม่ใช่ศาสนาของคนหนึ่งคนใด เป็นศาสนาที่วางไว้เพื่อสามโลก เราจะไม่เข้าไป ดูแลปกป้องรักษาร่วมกันหรือยิ่งเป็นพระ เห็นไหมพระเจ้าตรัส ถ้าพวกเธอไม่รักษาใครจะรักษา หน้าที่ของพวกเธอเห็นไหมล่ะเมื่อเราตถาคตผู้บัญญัติหลักธรรมหลักวินัยเราตถาคตก็ยังรักษาและปฏิบัติตาม จะไงอีกล่ะ เรียนกันทุกคนนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าไม่เรียนเรียนด้วยความเคารพหรือเรียนด้วยทิฏฐิมานะเพื่อเอาสัญญาจำได้หมายรู้มาอวดโลกอวดสงสารว่าตัวเองรู้มากเรียนมาก แล้วไล่ให้คนนั้นคนนี้ไปเรียนใหม่ เรียนให้มันจบที่ใจนั่นมีความเคารพไหม ถ้าเรียนมันจบที่ใจแล้วไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่ไหนล่ะ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์แปดหมื่นสี่พันกันรวมที่ใจเป๊ะเป๊ะเป๊ะตัวนั้นจบเลยด้วยความเคารพศรัทธา ไม่มีคำว่าที่จะเลาะนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยเป็นพระที่มีจิตใจที่มีแต่ความเมตตาสะอาดสะอ้าน เคารพยำเกรง ต่อผู้เป็นบิดาคือพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พระหน้าด้านเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ที่ลูกเห็นเนี่ย มันก็เต็มโลกเต็มสงสารเห็นไหมล่ะเอาบาตรไป เนี่ยก็ไปเอาซื้อเนื้อมา อ่าซุกเล็กใส่ฝาบาตร กึบเข้าไปเมาแล้วนี่แล้วนั่นลูกก็เห็นตามข่าวอยู่นี่ จะบอกกันว่าหลวงปู่นี่ไปมาจากจ้วงบุคคลครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เอาอีกแล้วเป็นอย่างนั้น คิดว่าพวกนั้นถูกกันเลย เพราะต้องกินเหล้าเมาสุราต้องกินลาบเลือดซกเล็ก ต้องมีอะไรมากึบสี่สิบดีกรีหรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างนั้นเหรอ มันผิดก็ต้องบอกว่าผิดสิลูกเราก็จะนิ่งดูได้ได้ยังไงอันนี้พ่อเรานะลูกนะ อย่าลืมนะลูกนะ อนันตริยกรรมห้า พวกเราฆ่าบิดาของตัวเองไหมฆ่ามารดาของตัวเองไหม พระพุทธเจ้าคือบิดาคือมารดาด้วยคือศาสดาด้วย อาบัติเล็กๆน้อยๆ พระมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นผู้ที่กระทำมาตั้งแต่ก่อน รักษาไว้นี่คือมูลมรดกของพ่อนี่คือ นิ้ว ขน ผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกของพ่อทั้งหมดรวมกัน ที่พระเจ้าทรงบัญญัติที่เรียกว่าศีลของพระ เห็นไหมล่ะจากพระโอษฐ์แก้วนี่ จากผู้ไม่มีกิเลสเปถีนี่ ไอ้พวกเรานี่โอ้มันคนละโลกเลยนะ หาดีที่หาพระดีที่ไหนล่ะลูก นั่นแหละหลวงปู่จึงไม่คิดที่จะแสวงหาพระอีก ตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชา พอช่วงเป็นฆราวาสนั่น หาพระดีที่ไหนเนาะที่ไหนเนาะอยู่นั่น เอออย่างนั้นเราก็จะถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อนี่แหละ เพื่อเป็นเชื้อที่ดี เพื่อว่าจะได้ไปกราบพระแม่ครูอาจารย์ผู้ที่ทรงพระวินัยสะอาดสะอ้านสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่เรื่องของเรื่องมัน แต่ก็ไม่เห็นแต่ก็ไม่เจอ หรือว่าเราไม่ได้ออกจากหมู่บ้านในสถานที่ที่ระยะไกลเพราะเรามีการงานที่ต้องทำคงจะเป็นวิบากกรรมของหลวงปู่หลวงตาลูกนี้แหละลูกหลานมันจึงเป็นอย่างนั้นนะ นั่นผลสุดท้ายจิตมันก็รวมใหญ่ที่นี่ รวมใหญ่เพราะอะไรเพราะศีล คือคุณงามความดี ศีลห้าบริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์ศีลแปดสมบริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์ ของหลวงปู่นะ จนถึงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ วันพระสะอาดสะอ้านเป๊ะ เพราะมีนี่พระวินัยท่องบนสาธยายอยู่นี่ ข้อนี้เป็นอย่างนี้ข้อนี้เป็นอย่างนี้ได้เป็นฆราวาส เห็นไหมล่ะ บุญ มันก็ไหลรวมกันไหลรวมกันไหลรวมกันนั่นแหละจิตก็เลยรวมใหญ่ เมื่อจิตรวมใหญ่ปั๊บตอนนี้ จึงไม่ได้สงสัยเลย นรกเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไง ท่องเที่ยวตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว จิตใจ หดจากทางโลกเข้าสู่ทางธรรมตลอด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 พอจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าไปประมาทจาบจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ ที่ลูกเขียนมานี่ หลวงปู่หลวงตาอ่านพอคร่าวๆถ้าจะอ่านหมดเดี๋ยวก็จะว่าไปประมาทจาบจ้วงครูบาอาจารย์เขาอีก หาว่าอะไรล่ะ หาว่าไอ้ เขาเรียกว่าอิจฉาตาร้อนที่พระ ครูบาอาจารย์รูปนั้นได้ดีได้ดีอีก ทุกเข้าใจไหมลูกเนี่ย เนี่ยนี่คำถามของลูกนี่ก็ถามตรงไปตรงมา กราบนมัสการพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ก็ผมได้ติดตามฟังท่านมาโดยตลอดก็ผมเห็นดีด้วยกับการปรารภธรรมของท่านที่ตรงไปตรงมาตามหลักธรรมหลักวินัยอย่างแท้จริงเพราะทุกวันนี้พระสงฆ์องค์สมณะแห่งสากยบุแห่งสากยบุตรผู้ทรงธรรมทรงวินัยเทพจะไม่มีแล้วมีแต่แสวงหาลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอมัวเมาในโลกียวิสัยเช่นเดียวกับชาวโลกเต็มไปหมดแล้วจนทำให้อดคิดไม่ได้ว่าศาสนาพุทธของพวกเรานี้จะอยู่ได้นานอีกสักเท่าไหร่ ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ทำหน้าที่เจกเช่นนี้ตลอดไปด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงกราบนมัสการขออนุโมทนาสาธุด้วย อันนี้ก็อีกช่องหนึ่ง ชื่อเคารพซึ่งกันและกันตามธรรมตามวินัย องค์หลวงปู่น้อยญาณวโร ถ้าพ่อจะอ่านนี่ มันจะเป็นการ บอกว่ากันแนกันเหนหมู่คณะอาจารย์อีกนะลูกนะ อันนี้เขายังจ้องเราอยู่นั่น ขนาดนี้นะ ขนาดนี้คือธรรมนี่คือวินัยนะลูกนะ ลูกเข้าใจไหมลูกนะ นี่คือธรรมคือวินัยนะลูกนะ จะให้พ่อพูดว่ายังไง ลูกเขียนมานี่ลูกก็เข้าใจ พ่อเข้าใจลูกดีนะ อืม เรื่องจัดงานนั้นจัดงานนี้นี่ พอก็จัดงานนี่ไม่ใช่ว่าหลวงปู่หลวงตาลูกนี้จัดงานนะลูกนะ งานครบรอบนี่ลูกขอแล้วขอเราตั้งหลายปีนะ หลวงปู่จึงอนุญาตเพราะที่นี่ไม่มีกฐินไม่มีพระป่าไม่มีอะไรสมัยก่อนที่จะไม่ให้ตัวนี้เข้ามายุ่ง ลูกศิษย์ลูกหาขอรวมกันเถอะพอหลวงปู่นะขอรวมเถอะ เขาก็เลยนี่ต้องการที่จะเอาเงินที่ลูกหลานมารวมตัวกันนี้นี่เป็นไอ้ทุนการศึกษาให้ลูกให้หลานบ้างให้อะไรบ้าง หลวงปู่พิจารณาไตร่ตรองดูเออก็สมควร พอเป็นปัจจัยของลูกของหลานที่จะมารวมกันเป็นทุนการศึกษาของลูกของหลานหลวงปู่ก็เลยยอม ตั้งแต่วันนั้น ไม่รู้จะเอาวันไหนก็เอาวันครบรอบวันเกิดของพ่อนี่แหละ ให้มันเป็นสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนี้แหละว่าเออเราก็ยอม แต่เรามีอะไรที่จะบอกว่ารู้หลาฟู่ฟ้านี่ลูกนะ ถ้าลูกมาเห็นวัดพ่อนี่ลูกจะเห็นเลยนี่ นี่คนกรุงเทพมาจนน้ำตาร่วงศาลาก็จะพังทับหัวแล้วนี่ พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วนี่ ใช่ไหมล่ะอันนี้เหรือเป็นเป็นที่สอนคนได้ศาลาใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่นี่เหรือลูก สิ่งของที่หรูหราฟู่ฟ้านั่นเหรือลูก ถ้าเกิดว่ามีบาสุกาเขามาถวายนั่นถวายนี่ ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของเขา ถ้าใจของพระนั้นไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับพวกนั้นมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะลูกนะ แต่ว่าถ้าพระใจของพระหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนี้เพื่ออวดชาวโลกว่าข้าพเจ้า มีลาภสักการะความเจริญเสริญเตือนยอมาก เห็นไหมล่ะ ดูเอาที่นี่แหละข้าพเจ้านี่เป็นของแท้เป็นพระดัง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะลูกนะ ก็จองทางเดินลงนรกได้เลย แยกกันนะลูกนะแต่ว่า เมื่อลูกศิษย์ลูกหา ขอโอกาสอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อธาตุเพื่อขันธ์ เอาพวกสิ่งของต่างๆขอโอกาสเพราะว่าแก่ชราภาพหรือไปโน่นไปนี่ ช่วยเหลือครูบาอาจารย์ที่เป็นสิ่งของที่เป็นยานพาหนะหรืออะไรสิ่งของต่างๆที่เราเห็นในครูในบาอาจารย์ต่างๆก็หากไม่ผิดนะลูกนะ แต่ว่าถ้าจิตใจของพระของกลุ่มของเปรตของผีรูปนั้น มีจิตใจอีกแบบหนึ่งโอ้คนละโลกนะลูกนะ นี่ตอนนี้นะเห็นไหมล่ะ กูมีลาภสักการะมากก่อนจะได้เจอเจอกูเกิดแล้ว นี่แหละกูที่ถูกต้องที่สุดแล้วกูของแท้แล้ว